สวัสดีครับ กลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ แต่ต้องขอพูดถึงค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนแล้วกันนะครับพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้กับทางด้านไบรตันซิตี้นี่เท่ากับว่าเป๊ปทำสถิติที่เหลือเชื่อมากๆนะครับแพ้ 4 เกมรวดครับไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับสำหรับทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเป๊ปแพ้โอเคเราก็กล่าวว่าคู่ดึกเนี่ยลิเวอร์พูลก็น่าที่จะแพ้ด้วยที่ไหนได้ครับลิเวอร์พูลยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิง1จ่าย1วิลล่านี่จริงๆแล้วพวกเขาก็มีโอกาสเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าแหมจบสกอร์ไม่ได้ครับแล้วก็เจอลูกสวนกลับของทางด้านลิเวอร์พูลเข้าไป2ครั้งนี่เรียบร้อยเลยน็อกเลยครับ ก็ทำให้ทางด้านลิเวอร์พูลคู่ปรับตัวฉกาจของเราเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงแบบยาวๆเลยอ่ะโอ้โหแฟนลิเวอร์พูลตอนนี้ดีด้ามากๆเลยนะครับเห็นในโลกโซเชียลมีเดียดีคุยกันแล้วคุยกันอีก อย่าพลาดแล้วกันแต่ดูอย่างนี้ดูเหมือนว่าพวกเขานี่พลาดยากเหมือนกันนะเนี่ย เอากลับมาเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรูเบน อามารินออกไปยืนยันนั่งยันนอนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่า ในตลาดเดือนมกราคมเนี่ยจะไม่มีการดึงนักเตะจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมงานกับเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอในช่วงซัมเมอร์ครับ แมนยูนี่ก็มีข่าวกับนักเตะหลายๆคนของทางด้านสปอร์ติ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสและอินาซิโอนะครับเดียมองเด้นะครับฮูแมนรวมถึงทางด้านคูเอนด้าด้วย สัปดาห์นี้นะครับอมอรินดีจะพาทีมสปอร์ติ้งลิสบอนลงเล่นเกมสุดท้ายครับพบกับทางด้านบราก้าผู้สื่อข่าวก็ถามอีกครั้งหนึ่งนะครับความเป็นไปได้ในการที่จะดึงลูกทีมเนี่ยไปร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันจะไม่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมนั่นคือสิ่งที่ผมบอกพวกคุณมาตลอด ในช่วงซัมเมอร์ผมยังไม่รู้อย่างแรกเลยคือต้องถึงเวลานั้นสปอร์ติ้งมีผู้เล่นที่ดีมากๆดังนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นอกจากนี้ก็ยังได้ออกมาย้ำนะครับว่าทางด้านเปโดรนะครับคือเปโดรกอลคาเวสเนี่ยนะครับ playmaker วัย 26 ปีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ตกเป็นข่าวว่าจะอยู่กับแมนยู เขาบอกนะครับว่าตอนนี้เขาต้องโฟกัสกับทางด้านสปอร์ติ้งเพราะว่าพวกเราต้องการที่อยากจะเป็นแชมป์ผมให้ความเคารพกับสปอร์ติ้งวิกตอร์ยูเคเรสจำเป็นต้องอยู่กับทีมเพื่อฉลองแชมป์ในเดือนมิถุนายนหลังจากนั้นเขาอาจจะได้ย้ายไปอยู่ที่อื่น ก็เป็นว่า confirm อีกรอบหนึ่งนะทางด้านรูเบน อมรินจากที่ฟังมานะครับอย่างแรกเลยก็คือเดือนมกราคมเนี่ยไม่มีนักเตะจากสปอร์ติ้งย้ายมาอยู่กับแมนยูนะครับและอย่างที่2ครับในช่วงซัมเมอร์นะครับช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยจะมีนักเตะหลายๆคนของสปอร์ติ้งที่คาดว่าจะย้ายออกจากทีมแน่ๆครับนำโดยทางด้านวิกตอร์ โยเคเรสครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เตรียมที่จะไปดึงโจนาธานเดวิดมาจากลิวนะครับในเดือนมกราคม ถึงแม้ว่าจะมีงบประมาณที่จะจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างจะน้อยก็ตาม แต่ปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือนักเตะในตำแหน่งแนวรุก รุดฟานนิสรอยดีก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าแมนยูถ้าต้องการจะประสบความสำเร็จแมนยูจะต้องมีศูนย์หน้าครับที่สามารถจะพึ่งพาได้ครับ เกมล่าสุดที่ผ่านมานี่แหมก็ต้องอาศัยความสามารถของทางด้านอามัดเดียโลนะครับยิงคนเดียว2ประตูแต่ที่กองหน้าของแมนยูก็เห็นอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เป้าหมายหลักเป็นทางด้านวิกตอร์ยูเคเรสแต่ว่าก็นู่นนะครับต้องเป็นในช่วงของซัมเมอร์ครับเพราะฉะนั้นเดือนมกราคมเนี่ยต้องหานักเตะเข้ามาแก้ขัดก่อน โจนาธานเดวิดนะครับนักเตะศูนย์หน้าชาวแคนาดาของลิวฤดูกาลนี้ดีเราเล่นไปทั้งหมด 18 เกมครับยิงไป 13 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์คอเรียเดโลสปอร์ตนะครับออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีก็คือต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้ครับ สัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี 2025 นะครับก็คือในซัมเมอร์ที่ถึงนี้และได้มีการปฏิเสธที่จะมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่เพราะฉะนั้นลิวก็จำเป็นจะต้องขายนักเตะคนนี้ออกจากทีมไปเลยครับในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยศูนย์หน้าวัย 24 ปีนี่คือถ้าไปดูราคาตามตลาดเนี่ย เขาอยู่ที่ 45 ล้านยูโรนะครับแต่ว่ายอดทีมจากลีกเอิงนี่พร้อมที่จะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมด้วยราคาค่าตัว 20 ล้านยูโรเท่านั้นเองครับแหมก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นค่าตัวที่ค่อนข้างจะถูกมากๆแล้วคู่แข่งของแมนยูล่ะครับก็มีทั้งทางด้านอาร์เซนอลนะครับลิเวอร์พูลรวมถึงยูเวนตุสด้วย จริงๆแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่แมนยูก็ต้องการอยากได้โจนาธานเดวิดนะครับเพราะว่าฤดูกาลก่อนนี่กดไป 26 ประตูครับแต่สุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ดันไปเลือกทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ครับ ก็หวังว่าเซอร์จิมนี่คงจะยอมควักกระเป๋าให้นะครับ 20 ล้านยูโรแหมก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนักนะครับก็น่าที่จะอยู่ในวิสัยที่พอจะจับจ่ายพอที่จะให้กับทางด้านรูเบน อโมริมเสริมทัพได้ครับ ฮอยลุนกับเซิร์กซี่นี่เจอ ความกดดันอย่างหนักนะครับหลังจากที่มีการระบุนะครับว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยมีโอกาสที่จะพิสูจน์ความสามารถของตัวเองอีก 6 เดือนเท่านั้นเองครับถ้าผลงานอีก 6 เดือนจากนี้ไปไม่ดีขึ้นนะครับภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะโดนปล่อยออกจากทีมแมนยูดีก็จำเป็นจะต้องขายนักเตะบางคนออกจากทีมนะครับเพื่อที่จะไปซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมครับปล่อยกองหน้าแน่นอนครับก็ต้องเป็นกองหน้าเข้ามาแทนที่ ลาสมุสฮอยลูนีมาจากแอตแลนตานะครับในปี 2023 ค่าตัว 72 ล้านปอนด์และขณะที่โจชัวซักซี่นี่ก็เพิ่งจะมาจากโบโลญญานะครับค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์ สองคนฤดูกาลนี้นี่ยิงรวมกันแค่ 3 ประตูเท่านั้นเองนะครับโจชัวซักซี่นี่แหมดูเหมือนว่า ตอนที่มาแมนยูลงสนามเกมแรกนี่โอ้โหดังเหมือนกับความฝันเลยอะนะครับมาถึงปุ๊บยิงประตูได้เลยแต่หลังจากนั้นนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ทั้งคู่นี่ก็มีโอกาสจนกระทั่งถึงปิดฤดูกาลนะครับถ้าผลงานของทั้งสองคนยังไม่ดีก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าสุดท้ายแล้วรูเบน อโมริมเนี่ยจะให้สโมสรขายนักเตะทั้งคู่แต่ก็มีการวิเคราะห์กันนะครับว่าเอาถ้าหากขายคนเดียวแหละใครน่าจะได้อยู่ครับน่าจะเป็นทางด้านรัสมุสฮอยลุนนะครับน่าที่จะได้มีโอกาสอยู่กับแมนยูมากกว่าทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ครับเพราะว่าสไตล์การเล่นของทางด้านฮอยลุนนี่ดูเหมือนว่าจะถูกใจทางด้านอโมริมนะครับ ในขณะที่เซิร์กซี่ครับโอ้โหดูแล้วท่าทางจะยากครับสำหรับนักเตะชาวฮอลแลนด์คนนี้ครับแถมเขาก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าเขาก็ไม่ต้องการที่อยากจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากดูแล้วนี่หลังจากจบฤดูกาลคนที่น่าที่ได้โดนปล่อยออกจากทีมนะครับในกรณีที่ว่าผลงานยังไม่ดีขึ้นก็คงจะเป็นทางด้านโจชัวเซิร์กซี่มากกว่าครับ เรื่องของทางด้านรุดฟานิสรอยนี่แหมก็ยังมีการพูดถึงกันอยู่นะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยอนาคตของเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ เหล่าตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆคนก็ออกมาพูดในประเด็นดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นพอลสโคนะครับยานสตัมแกรี่พาลิสเตอร์รอยคีนนะครับแล้วก็ริโอเฟอร์ดินานด์ บางคนก็บอกนะครับว่าทางฝั่งของรุดดี้ควรที่จะอยู่กับทีมต่อแต่บางคนก็เชียร์นะครับว่ารุดดี้ไม่ควรครับระดับรุดดี้ไม่ควรที่จะมาเป็นหนึ่งในทีมงานนะครับควรที่จะไปเป็นผู้จัดการทีมเลยครับ ดูอย่างนี้แล้วนี่แบบมันก็มี2 step นะครับ step แรกดูก่อนว่ารูเบน อโมริมนี่จะว่ายังไงครับจะให้รุดอยู่กับทีมต่อไหมและประเด็นที่2นะครับต้องดูด้วยนะครับว่ารุดจะโอเคหรือเปล่าครับกับบทบาทที่รูเบน อโมริมเนี่ยจะมอบให้ คือถ้าบอกว่าคุณอยู่กับทีมต่อไปได้นะครับเพราะว่าเราต้องการความรู้ความสามารถความเข้าใจในวัฒนธรรมของสโมสรจากผู้มีประสบการณ์อย่างคุณนะครับในฐานะนักเตะนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับเป็นโค้ชก็ถือว่าโอเคละไม่เลวทีเดียวล่ะนะครับ แต่ว่าถ้าหากมอบให้รุดเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในสตาฟโค้ช มันก็ค่อนข้างจะดูถูกรุดมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าอย่างรุดเนี่ยถ้าได้รับโอกาสเขาควรจะเป็น assistant นะครับคือควรที่จะเป็นผู้ช่วยโค้ชไม่ใช่เป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชที่โหอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อยู่ในระดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับตรงนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะสมเราดูนะครับว่าถ้าหากมันออกมาเป็นเคสแบบนี้เนี่ยรุดจะทำยังไงครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ แนะนำนะครับก็แนะนำว่ารุดเนี่ยก็ไม่ควรที่อยู่กับแมนยูครับออกไปหาความท้าทายออกไปหาประสบการณ์ที่อื่นดีกว่าครับแล้วหลังจากนั้นค่อยกลับมาแต่ว่าถ้าหากรูเบน อโมริมบอกว่าโอเคคุณอยู่นะแล้วคุณเป็นมือขวาไอเนี้ยรุดควรจะอยู่ต่อครับ และกลับพบกับ Inside Man 7ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ